รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การที่เราตีความว่าสมบัติของชาติเนี่ยจะต้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์จะต้องอยู่ในคลังเท่านั้นเนี่ย เป็นเป็นความคิดที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสมบัติที่แท้จริงคือความรู้ต่างหาก
ถ้าเกิดว่าเรามองภาพของโบราณคดีนะครับวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่ามัน มันต่อยอดไปได้ในอนาคตถึงการศึกษาการอยู่ร่วมกันการการใช้ประโยชน์การใช้สอยของมันได้มากกว่าเพียงที่เป็นโบราณสถานแล้วก็มีการอนุรักษ์แค่นั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันในรายการหนึ่งในพระราชดำรินะคะมรดกทางวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุประเพณีพิธีกรรมตลอดจนขนบธรรมเนียมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆล้วนเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าทางจิตใจค่ะทำให้คนเรารู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน หลายประเทศที่มีมรดกทางวัฒนธรรมและได้รับการเอาใจใส่เห็นคุณค่าก็จะสร้างเป็นวัฒนธรรมของสังคมและประเทศนั้นๆนะคะแต่หากมรดกทางวัฒนธรรมถูกมองแค่เพียงว่าเป็นทรัพยากรทางการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการอนุรักษ์การบูรณะตลอดจนการพัฒนาก็จะเน้นเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่าที่จะรักษาให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของอดีตที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยค่ะ วันนี้ทางรายการหนึ่งในพระราชดำรินะคะเราได้มีโอกาสเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้ค่ะดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจหลายอย่างด้วยกันอย่างโบราณสถานเขาคาที่อยู่บริเวณคาบสมุทรสยามที่เราเดินทางมาในครั้งนี้นะคะที่นี่เป็นดินแดนที่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจที่มีคุณค่าของแผ่นดินหลายอย่างด้วยกันค่ะซึ่งวิธีการอนุรักษ์ให้มรดกที่มีค่าเหล่านี้อยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืนต่อไปนั้นจะมีวิธีการอย่างไรไปฟังมุมมองเรื่องนี้นะคะจากอาจารย์ดรวรรณสารนุ่นสุขอาจารย์สาขาเอเชียศึกษาสำนักวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งอาจารย์มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
โบราณสถานเขาคานี่เป็นโบราณสถานที่สำคัญมากนะครับ ที่สุด ก็ว่าได้ที่ที่ราบนครศรีธรรมราชนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีหลักฐานโบราณคดีเยอะมาก ไม่ว่าจะบนเขาคาเองหรือว่าโบราณสถานรายรอบนะครับแหล่งโบราณคดีที่รายรอบเขาคาเนี่ย มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าแห่งนะครับที่อยู่ในช่วงยุคสมัยใกล้เคียงกันด้วยซ้ำก็คือในราวพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดจนถึงโบราณราวโบราณสถานราวพุทธศตวรรษที่สิบหก โบราณสถานเขาคานี่เป็นเขาลูกเตี้ยๆนะครับวางตัวจากเหนือสู่ใต้แล้วก็บนสันเขาเนี่ย ได้มีการสร้าง โบราณสถานอิฐเป็นหย่อมๆนะครับไว้ตามยอดเขาต่างๆและตามสันเขาโดยรวมบน ยอดเขา ส่วนเหนือสุดของของเขาคานะครับจะมี หินก้อนใหญ่หนึ่งก้อนที่คนโบราณก็ได้สลัก ทำเป็นพระศิวลึงนะครับเพื่อจะเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลตามความเชื่อในคติฮินดูและก็พราหมณ์ของเขานะครับ ทำให้เกิดเป็น ความมั่นใจให้กับคนชุมชนในแถบนี้ว่า ความเป็นอยู่ของเขาบ้านเมืองของเขาเนี่ยจะมีความยั่งยืนและมีความเหมาะสมกับจักรวาลเพราะว่าได้มีเสาอันเนี้ยที่เป็นพระศิวลึงเนี่ยยึดโยงกันไว้ทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์โบราณสถานเขาคาอยู่บนคาบสมุทรสยามอยู่บนฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรสยามนะครับคาบสมุทรสยามเป็นแผ่นดิน เล็กๆนะครับแล้วก็ยื่นออกไปยาวๆออกไปสู่ภาคหมู่เกาะนะครับจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจากสภาพภูมิศาสตร์อันนี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่าเขามีความใกล้เคียงในสภาพภูมิศาสตร์ กับภาคหมู่เกาะมากกว่าเพราะว่า คนสามารถจะข้ามจากฝั่งหนึ่งสู่อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับทำให้เป็นเส้นทาง ที่สำคัญในอดีตที่จะทำให้อารยธรรมต่างๆของโลกเนี่ยไหลเวียนกันคาบสมุทรสยามหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองเนี่ย ไม่ใช่แค่ทางผ่านในสมัยอดีตของอารยธรรมอินเดียหรือจีนเท่านั้นแต่มีอารยธรรมของตนเอง แล้วก็มีความสำคัญของตนเอง ที่พ่อค้าวานิชต่างๆทั่วทั้งเอเชียเนี่ยไม่สามารถจะหาจากที่อื่นได้นะครับเช่น ของป่า ต่างๆนานา ที่เอกสารจีนจะระบุไว้เสมอว่ามหาของป่าก็มาจากดินมหาแถบนี้แหละนะครับอินเดียก็เช่นกันมหา ทรัพย์สินมีค่าที่เขาเรียกกันว่าสุวรรณภูมิอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะเป็น พวก โลหะที่มีค่านะครับไม่ว่าจะเป็นดีบุกหรือว่าโลหะประเภทอื่นเนี่ยจากดินแดนแถบนี้เช่นกัน
โบราณคดีสอนสอนผมมากเลยนะครับหนึ่งประการแรกก็คือสอนให้เราเรียนรู้หลักฐาน หลักฐานบางหลักฐานหรือร่องรอยผิดวิสัยบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสังเกตนะครับแล้วก็นำเอาหลักฐานเหล่านี้นะครับมาเชื่อมโยงกับชุดความรู้ในการลงพื้นที่จึงเป็นเหมือนกับสนามหรือมันเป็นห้องเรียนห้องหนึ่งของนักโบราณคดีนะครับ ในในส่วนของเขาคาที่ลงมาพื้นที่กับอาจารย์วรรณสารนะครับแล้วก็สำรวจนะครับแล้วก็ช่วยอาจารย์ในการทำงานวิจัยเนี่ย เราเห็นภาพของนครศรีธรรมราช เพิ่มเติมมากขึ้นภาพของนครศรีธรรมราชที่ไม่ใช่มิติในการอธิบายของมุมมองในปัจจุบันแต่เราเห็นในมิติ ภาพนครศรีธรรมราชในอดีตโดยใช้ร่องรอยทางโบราณคดีนะครับและประวัติศาสตร์ศิลปะเข้ามาช่วย
จังหวัดนครศรีธรรมราชนับเป็นแหล่งโบราณคดีแหล่งใหญ่และสำคัญของไทย ซึ่งหากได้ขุดค้นและศึกษาอย่างเป็นระบบและจริงจัง ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการสืบค้นถึงความเป็นมาในอดีต แต่การศึกษาด้านโบราณคดีบ้านเรายังขาดองค์ประกอบที่สำคัญหลายอย่าง จึงทำให้แหล่งโบราณสถานหลายแห่งที่มีอยู่ตามชุมชนถูกทำลายไป
เขาขุดโคนมะพร้าวไปเนี่ยเขาเจอหินแกรนิตเหล่านี้เนี่ยอยู่เขาก็เลยขุดเพิ่มด้วยความฉงนสนเท่ โดยที่ไม่ได้บอกกับหน่วยงานราชการแล้วก็ไม่มีใครมาสามารถจัดการเขาได้ไม่ให้เขา เอ่อทำอย่างนั้นต่อไปทำให้โบราณสถานเนี่ยมันถูกทำลายเพิ่มขึ้น แล้วหลักฐานที่เขาเจอเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าหินแกรนิตเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เยอะมันจะกระจายตัวอยู่ในกลุ่มทางตอนใต้ จากสิชลไปนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจจะบ่งบอกได้ว่า วัฒนธรรมของ กลุ่มโบราณสถานที่สิชลกับกลุ่มที่อยู่ตอนใต้ของสิชลเนี่ยอาจจะมีการผสมผสานกันแล้วก็นี่ก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งหรือไม่อายุเวลาก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดว่าแหล่งนี้เป็นแหล่งสำคัญมากในการที่จะประติดประต่อจิ๊กซอว์เข้าด้วยกันแต่โดนทำลายไปหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกิจกรรมที่จะสร้างความเชื่อมั่นกับชุมชนแล้วก็ให้เขารู้คุณค่าและที่สำคัญเลยคือ เราก็ต้อง ให้มีความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการกับพวกเราด้วยนะครับในการที่จะให้เราขุดค้นก่อน ในการที่เราให้เราเนี่ยได้ศึกษาเอาความรู้ออกมาก่อนก่อนที่มันจะถูกทำลายอย่างนี้ไป แล้วก็หาไม่ได้ในท้ายสุด มันหายและหายเลย เวลาเดินเข้ามาทางเนี้ยครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นเนินโบราณสถานอิฐใช่ไหมที่ยังไม่ได้รับการขุดค้นเลยนะที่ชาวบ้านนะเขามาสร้างบ้านใหม่เนี่ยทับลงบนโบราณสถานอิฐเลยนะข้างหลัง ทำให้โอกาสการขุดค้นเราหมดไปเลยจริงๆเราน่าจะมีการขุดค้นแล้วก็เก็บข้อมูลก่อน ปัญหาของ เอ่อการพัฒนาวิชาการทางด้านโบราณคดีเนี่ยคือ อันประการแรกเลยนะครับคือเราไม่มีงานวิจัยอย่างเพียงพอนะครับการวิจัยอย่างเพียงพอเนี่ยมันจะต้องอาศัยปัจจัยหลายด้านมากนะครับกระทรวงศึกษาธิการเองท่านก็ต้อง มีนโยบายอย่างชัดเจนที่จะสนับสนุนทางด้านนี้นะครับเช่นมีการเปิด หลักสูตรทางด้านโบราณคดีนะครับและประวัติศาสตร์ศิลปะหรือจะเป็นการตั้งหน่วยวิจัยหรือศูนย์วิจัยเนี่ยย่อยๆอยู่ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าจะโยนภาระให้กับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งของของราชการเนี่ยในการจะดูแล มรดกทั้งประเทศเนี่ยมันเป็นงานภาระหนักเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ทันการ เพราะฉะนั้น การพัฒนาความรู้ของเราเนี่ย มันจะมาพร้อมกับการพัฒนาด้านการอนุรักษ์ การอนุรักษ์เนี่ยต้องมีความรู้ก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องบุกเบิกทางด้านการศึกษาวิจัยนะครับให้มีหลักสูตรมากขึ้นไม่ว่าจะระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอก ในในประเทศให้มากที่สุดนะครับแล้วก็กระจายตัวอยู่ทั่วทุกภูมิภาคให้มากที่สุด ลงไปสู่ชุมชนให้มากที่สุดมีพันธกิจกับชุมชนร่วมมือกับเขานะครับในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ดูแล เพราะฉะนั้น ถ้า มันเป็นแนวโน้มโดยภาพรวมของรัฐบาลที่จะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการกระจายอำนาจการปกครองเนี่ยควรจะกระจายอำนาจทางด้านการศึกษา แล้วโบราณคดีเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้น เมื่อความรู้มาแล้ว การอนุรักษ์ก็จะตามมาการรู้ค่าก็จะตามมา แต่ชาวบ้านชาวช่องหรือว่าคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาต้องการรู้เรื่องในสิ่งที่เขากำลังจะทำงานอยู่เนี่ยให้มากที่สุดก่อน เพราะว่าความรู้นั้นจะมาซึ่งการตระหนักถึงความสำคัญเพราะฉะนั้นเอง นะครับผมก็เลยคิดว่าการที่เราตีความว่าสมบัติของชาติเนี่ยจะต้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์จะต้องอยู่ในคลัง เท่านั้นเนี่ย เป็นเป็นความคิดที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสมบัติที่แท้จริงคือความรู้ต่างหากที่เราต้องช่วยกันดูแลรักษากันไว้แล้วก็พัฒนากันต่อไป มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตั้งแต่ผมมาทำงานมาท่านก็ มีความสนใจนะครับแล้วก็อยากจะบุกเบิก ที่จะทำงานด้านโบราณคดีให้มากขึ้นเพราะว่ามหาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเป็นมหาลัยที่มีจุดเด่นมากตรงที่ว่าตั้งอยู่บน กองมรดกทางโบราณคดี ในมหาลัยเองนะครับในเนื้อที่ เก้าพัน ไร่ของมหาลัยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดตอนนี้มีโบราณสถานที่ผมสำรวจเนี่ยประมาณเจ็ดแห่งซึ่งถ้าสำรวจต่อไปก็จะเจอเพิ่ม นะครับแล้วก็มีแหล่งใหญ่อยู่แหล่งหนึ่งคือโบราณสถานตุมปังที่ได้รับความร่วมมือจากกรมศิลปากรในการขุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะจัดการทำให้มันเป็นอุทยานโบราณคดีต่อไปในอนาคตให้เป็นรูปธรรม เพื่อที่จะให้ความรู้กับชุมชนและสังคมนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ต่อไปในอนาคต แล้วนโยบายของมหาลัยในตอนนี้ก็ยังมีนโยบายที่จะจัดตั้งสถาบันโบราณคดีเข้ามาอีกด้วย ซึ่งสถาบันโบราณคดีแห่งนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของมหาวิทยาลัย แต่ในรูปแบบคร่าวๆที่วางกันไว้ในแผนแม่บทก็คือ จะทำให้สถาบันโบราณคดีแห่งนี้เนี่ยเป็นองค์รวมของการศึกษา แล้วก็มีการมีพันธกิจทางสังคมทางโบราณคดี ประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบหลักนะครับ องค์ประกอบแรกคืออุทยานโบราณคดีที่จะดูแลอุทยานภายใน มหาวิทยาลัย ให้ได้รับ ความสนใจแล้วก็ให้คนต่างๆเนี่ยเห็นคุณค่าของโบราณสถานภายในให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่จำกัดอยู่เฉพาะภายในเท่านั้น แต่ว่าจะนำมาสู่ภายนอกด้วย ขาที่สองนะครับ องค์ประกอบที่สอง คือการที่จะต้องมีพิพิธภัณฑ์โบราณคดีและวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์มีความสำคัญอย่างมากในการที่จะเป็น หน่วยงานที่จะเอาความรู้เนี่ย รวมกันเข้าเป็นจุดเดียว แล้วให้นักศึกษาและนักเรียนเนี่ยที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยหรือว่าประชาชนทั่วไปหรือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยได้รับความรู้ ในในระยะเวลาที่ไม่ต้องยาวนานมากนะครับ อันที่สาม ก็คือการที่เราจะต้องมุ่งเน้นในการศึกษาวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยประกอบกันเข้ากับวัฒนธรรมที่เป็นมรดกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะผนวกรวมกันเข้าให้กลายมาเป็นวัฒนธรรมที่มีชีวิต องค์ประกอบที่สี่คือองค์ประกอบที่สำคัญมากนะครับ คือการเรียนการสอน ตอนนี้มหาวิทยาลัยก็มีดำรินะครับที่จะให้ทีมงานของของผมแล้วก็ทีมงานของโบราณคดีของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ร่างหลักสูตรโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะในระดับปริญญาตรี ความคิดของผมคืออยากจะทำให้สถาบันโบราณคดีแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นโมเดลหรือกลายเป็นต้นแบบของมหาวิทยาลัยภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศนะครับ คุณดิษฐรัตน์ทิพรัตน์เนี่ยเขา มีพื้นฐานทางด้านภาษาไทยในระดับปริญญาตรีจากมหาลัยมหิดล วิทยานิพนธ์ที่เขาทำในระดับปริญญาโทที่ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเขาได้ระดับดีเยี่ยมนะครับ แล้วจับพลัดจับผลูที่เป็นคนนครเหมือนกับผม คือเป็นคนนครศรีธรรมราชเหมือนกับผม ก็เลยได้มีชะตากรรมร่วมกัน ก็คือกลับมาที่บ้านเกิด แล้วก็มาทำงานร่วมกัน ได้เป็นได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์คนแรกของผมในทางด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะ และตอนนี้ก็มาช่วยกันร่างหลักสูตรโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะของผมด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกำลังสำคัญของภาคใต้ต่อไปและของประเทศต่อไปในอนาคต ผมได้เข้าไปช่วยในการ จัดทำแผนที่จะนำพระบรมธาตุเจดีย์ ขึ้นสู่มรดกโลกนะครับ ตอนนี้ พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนอยู่ในบัญชีเบื้องต้นนะครับ tentative list ของทางยูเนสโกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำโดซีเย่ โดซีเย่หรือว่าทำงานวิจัยชิ้นหลักในการที่จะเสนอยูเนสโกว่า เราเนี่ยมีความรู้ เกี่ยวกับมรดกที่เราขอยื่นเสนอเนี่ยอย่างลึกซึ้ง แล้วก็มีแผนบริหารจัดการที่ดี ที่จะสร้างความมั่นใจต่อยูเนสโกได้ว่า วัดพระบรมธาตุเจดีย์ของเราเนี่ยจะเป็นมรดกโลกได้อย่างดีและมีความยั่งยืน ผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือในการทำโดซีเย่อันนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ซึ่งจะต้องอาศัย ความตั้งใจในการทำวิจัยอย่างจริงจัง เพราะว่าถ้าปราศจากพัฒนาการทางสังคมที่มาจากการขุดค้นหรือว่าการสำรวจหรือการศึกษาทางโบราณคดีแล้วนั้น เราจะตอบไม่ได้เลยว่าทำไมนครต้องมีพระบรมธาตุเจดีย์ พระบรมธาตุเจดีย์ไม่ได้เกิดมาจากสุญญากาศ แต่เกิดมาจากพัฒนาการทางสังคมและวัฒนธรรมที่มีความต่อเนื่องยาวนานของคาบสมุทรสยามเอง ของนครศรีธรรมราชเองนะครับ นั่นคือเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาอย่างละเอียด และต้องมีงานวิจัย ที่ยาวนานพอสมควร เพื่อจะศึกษาหาความรู้เกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาให้ได้
จริงๆแล้วที่ มุมมองของการอนุรักษ์มรดกที่ให้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนนะครับในฐานะของสมบัติของชาติเนี่ยอย่างที่ ถามมาเนี่ยก็ถูกต้องแล้วเพราะว่า จริงๆแล้วมรดกคำว่ามรดกของชาติมันไม่ใช่เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือมันไม่ได้เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งของคนคนหนึ่งแต่มันเป็นสิ่งที่รับรู้ร่วมกันและเป็นของที่เราแชร์ไอเดียร่วมกันหรือเราแชร์ความคิดร่วมกันนะครับดังนั้นมรดกทางวัฒนธรรมในที่นี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องหนึ่งนักวิจัยเองมีหน้าที่ในการวิจัยหาความรู้นะครับค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆเพื่อที่จะนำความรู้เหล่านี้ลงไปสู่ชุมชน แล้วความรู้ในชุมชนนี้มันก็มีภาพสะท้อนกลับมาในฐานะของการหวงแหนการเข้าใจนะครับการรักษานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามองภาพของโบราณคดีนะครับวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันมันต่อยอดไปได้ในอนาคตถึงการศึกษาการอยู่ร่วมกันการการใช้ประโยชน์การใช้สอยของมันได้มากกว่าเพียงที่เป็นโบราณสถานแล้วก็มีการอนุรักษ์แค่นั้น
การที่รัฐบาลของประเทศเรานะครับมีมีนโยบายให้ความสำคัญกับ ประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศก็ดี หรือว่าประวัติศาสตร์ทั่วไปก็ดีเนี่ย จริงๆแล้วถือเป็นโอกาสอันดีของโบราณคดีอย่างมากนะครับ เพราะว่าการศึกษาประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยมันมีแง่มุมได้หลายแง่มุม ซึ่งก็ต้องใช้ศาสตร์วิทยาการเข้ามาจับนะครับ และโบราณคดี ก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งที่เป็นกลไกสำคัญในการที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์กันอย่างจริงจังในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์เพื่อการรักชาติเพียงเดียว แต่ประวัติศาสตร์เพื่อการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นด้วย ในบริบทของอาเซียนที่จะเปิดออกมา ว่า ในท้ายสุดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีความเหมือนกัน ในเชิงวัฒนธรรม เรามี ความที่เป็นมนุษยชาติคล้ายๆกันนะครับมีความท้าทายทางด้าน ภูมิศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ที่จะต้องผจญเนี่ยคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสริมสร้างความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันด้วย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างมากเราสามารถจะหารากร่วมกันทางสังคมวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ได้ เมื่อไหร่เนี่ย อาเซียนจะมีความแข็งแกร่ง ทางด้านสังคมมากเท่านั้น
การเปิดใจเปิดกว้างทางความคิดยอมรับข้อเสนอแนะของกันและกันและพร้อมที่จะร่วมมือกันอย่างจริงจังเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากค่ะที่จะทำให้โบราณสถานที่มีค่ามรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนานได้รับการอนุรักษ์เป็นมรดกของแผ่นดินเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาได้เกิดความภาคภูมิใจและหวงแหนแผ่นดินที่ตนอาศัยอยู่ก็ขอฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคนมูลนิธิอนันทมหิดลวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ